ครับมาดูต่อนะครับ คราวนี้เราจะพิจารณาว่าเราจะเข้าไปแก้ไขนัดหมายในเรื่องอะไร แต่ว่าถ้าท่านที่ต้องการเลื่อนเวลา ลดเวลาขยายเวลานี่ทำง่ายๆฮะไม่ต้องเข้าไปก็ได้อย่างตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะครับที่ผมสร้างไว้ นะครับ ขอเป็น เดือนที่แล้วใช่ไหมวันที่30ใช่ไหม นะครับสมมุติเมื่อกี้ผมอยู่ปัจจุบันคือเดือนตุลาย้อนกลับไปคือเดือนที่แล้วแต่จริงๆปัจจุบันนี้เป็นเดือนกันยานะครับโอเคเนี่ยที่ผมสร้างไว้ ผมจะเปลี่ยนวันที่โทษฮะผมจะเปลี่ยนเวลา ไม่ได้เปลี่ยนวันที่ ผมทำไงครับง่ายๆสมมุติว่า ผมบอก เท่าที่ ดูความสะดวกของลูกค้าแล้วลูกค้ายังไม่สะดวกช่วง9โมง จะขอเลื่อนเป็น อะไรครับ10โมง จะขอเลื่อนเป็น10โมงแล้วจำนวนชั่วโมงเท่าเดิมชี้เข้าไปเลยฮะชี้เข้าไปเนี่ย นะครับคลิกค้างไว้ แล้วก็ ลากเมาส์เลยลากลงมาที่ตำแหน่ง10โมงแล้วปล่อยเลย เห็นไหมฮะง่ายไหมครับ หรือ ลูกค้าบอกว่าโอเค10โมงสะดวกแล้วแต่ถ้าถึงเที่ยงครึ่งไม่ไหวเพราะว่าถ้าเลื่อนจาก10โมงไปจำนวนชั่วโมงเท่าเดิมมันจะตกเที่ยงต้องไปทานข้าวอะไรเงี้ยขอเป็นแค่ อะไรครับ11โมงได้ไหม ได้ครับผมก็ชี้ผมคลิกก่อนคลิกเลือกก่อนนะครับ อันนี้ต้องคลิกเลือกก่อนและเห็นจุดตรงแนวนี้ไหมครับแนวกึ่งกลาง ของกรอบนัดหมายเนี่ย นะฮะ ของกรอบสี่เหลี่ยมนัดหมายเนี่ยแนวกึ่งกลางเนี่ยทางด้านกว้างเนี่ยนะฮะชี้เข้าไปจนเป็นลูกศรสองทางไหมคลิกค้างไว้แล้วก็ล่นขึ้น เลื่อนเมาส์ขึ้นไปลากเมาส์ขึ้นไป เป็น10โมงก็ปล่อยเลย อันนี้คือกรณีที่เป็นอะไรครับ เป็นพวก เวลานะครับหรือแม้แต่พวกหัวข้อเนี่ยอันนี้ตรงนี้ก็คือ subject นะครับผมคลิกข้างนอกนะฮะง่ายๆเลยผมคลิกเข้าไป นะครับแล้วก็อะไรฮะ คลิกเข้าไปอีกทีหนึ่งเห็นไหมคลิกหนึ่งครั้งก่อนแล้วคลิกอีกทีหนึ่งเขาก็จะกระพริบแล้วก็แก้ได้เลย อาจจะวงเล็บเพิ่ม นะครับ เลื่อน จาก อะไรฮะผมโน้ตไงเลื่อนจาก9โมง นะครับ ลักษณะนี้เลื่อนจาก 09.00 ใช่ไหมฮะโคลอน 00 น โอเคแล้วก็ enter ไป เรียบร้อย นะครับ อันนี้ก็คือกรณีที่จะแก้ไข subject นะคือเราไม่ต้องเข้าไปรายละเอียดเลย นะครับ แต่ถ้านอกเหนือจากนั้น ไม่ได้แล้วครับเราต้องเข้าไปแล้ว เข้าไปแก้โดยรายละเอียดนะง่ายที่สุดเลยสมมุติผมอันนี้จบแล้วนะครับขอไปที่ วันที่1ใช่ไหมมีไหม มีอยู่เนี่ยฮะ ทำไงครับชี้เข้าไปฮะแล้วก็ double click เลยเขาจะเปิดหน้าต่างนี้มาอีกครั้งแล้วก็เราก็แก้ตามที่เราต้องการอันนี้อย่างเช่นผมจะแก้นี่คือแก้ได้หมดเลย นะครับอย่างเช่น ประชุมแผนก training นะครับ โอเคนะครับ จะวงเล็บบอกว่า ขอ ให้ เตรียม ข้อมูล มา ด้วยสมมุตินะฮะอันนี้คือแก้ subject แก้ location บอกว่า ขอ เปลี่ยนไปใช้ห้องใหญ่ขอเปลี่ยน ไป ใช้ ห้อง ประชุม บริษัท นะครับ วงเล็บห้องใหญ่ นี่คือแก้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้น วันแก้ไหมสมมุติว่าวันไม่แก้ แก้ก็ drop ลงมาแล้วก็เลือกใหม่นะครับอันนี้เหมือนกัน แก้เวลาสมมุติขอเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ 10 โมง นะครับแต่นี้ 10 โมงก็จะตกเที่ยงพอดี นะก็เที่ยงก็เที่ยงก็ไม่เป็นไรก็ทานข้าวพอดีพอเลิกประชุมก็ไปทานข้าวเลย นะฮะตรงนี้ก็ จะมีข้อที่3ก็เพิ่มเข้าไป นะครับแล้วก็อะไรฮะ อะไรนะครับ new online course กำหนดการเปิดตัว online course นะฮะแล้วก็อะไรครับAdvanced course สมมุตินะฮะ Advanced course Advanced online course นะครับ นะฮะ โอเคเติม s ด้วยนี้มาเติม s ด้วยเพราะหลายคอร์สโอเคนะครับ จากนั้นก็อะไรฮะ ถ้าเป็นการ เข้ามาแก้ไขเขาจะเปลี่ยนเป็นอะไรครับSave and close นะฮะ นะหรือถ้าเราจะ save เราอยู่หน้านี้ก่อนก็ save เฉยๆถ้าโอเคเรียบร้อยไม่ทำอะไรละบันทึกแล้วก็ปิด save and close โอเคนะครับอันนี้ก็คือเข้าไปแก้ไขแบบ อะไรครับ แบบสะดวกแบบง่ายแล้วก็แบบรายละเอียดนะครับ